จอน วิ่ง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 มาทำตัวน่ารักก่อน เก่ง เก่งจังเลย จอนเก่งจังเลย นิ่งนิ่งนิ่ง ขอให้บอกว่าเก่งนิ่งเลยอ่ะ ชอบทำตัวน่ารักใช่ไหมเราอ่ะ แค่บอกว่าจอนทำตัวน่ารักก่อนก็มานะ มิสเตอร์จอนเนี่ย ดูหางดูหาง นั่นนั่นม้วนม้วน ติ๋มมานี่ติ๋ม เดี๋ยวแมวก่อนมานี่มา มาเร็ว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  โอเคเดี๋ยวนะ กินด้วยกัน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 เนาะ อ้าวให้เตี้ยกินด้วย เก่ง เก่งรออย่างมีความหวัง รออย่างมีความหวัง สงสัยตัวกลางจะได้กินเยอะกว่าเพื่อนวะ คุณนายเตี้ยได้กินเยอะกว่าเพื่อนเนาะติ๋มเนาะ เพราะมันอยู่กลางไง เอาเอาใจเย็นดิจอนอย่าทำอย่างนั้น จอนใจเย็นเอามือลงจอนเอามือลงเออ จอนใจเย็นจอนใจเย็น เออเตี้ยอยู่กลางก็ดีว่ะเพราะว่า พวกนี้มันรู้แล้ว หมดแล้วเบ เบนั่งลงนั่งลงเรียบร้อยนั่งลงเรียบร้อยเบแล้วเบ เบหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว จอนรอจอนรอจอนรอ เตี้ยรู้แล้วว่าหมดอ่ะหมดละหมดละ กินแป๊บเดียวหมดแล้วแมวจ๋วยก็เก่ง จอนเก่งจอนเก่ง ไม่เอาไม่กล้าทำตัวน่ารัก
เตี้ยล่ะ
อายเตี้ย คุณนายจับไม่ได้ มากินอาหารเม็ดต่อใช่ไหมคุณจอนมิสเตอร์จอนกินอาหารเม็ดต่อ ตั้งหน้าตั้งตากินเลย โอ้อาหารเย็นอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะเดี๋ยวอ้วน มันสามทุ่มแล้วนะเนี่ยอย่ากินเยอะ พอยัง พอยังอ้าวยังยังยังไม่พออีก อิ่มเถอะอิ่มเถอะ โตแล้วโตแล้วเราโตแล้ว พอยังพอยัง ไป ไปไปนอนไปนอน ดูแมวหล่อดูแมวหล่อ ดูแมวหล่อ ดูแมวหล่อ มิสเตอร์จอห์นแมวหล่อ